ท่านอาจารย์คะมีผู้เขียนมาถามนะคะว่า เมื่อย้อนเวลาไป 2,500 กว่าปี วันนี้เป็นวันที่พระศาสดาประกาศพระศาสนา ซึ่งพระธรรมเป็นศาสดาแทนพระองค์ หลังจากที่ทรงปรินิพพานแล้ว แต่ชาวพุทธส่วนใหญ่ในยุคนี้ยึดถือในตัวบุคคล ครูอาจารย์มากกว่าพระธรรม และบางคนก็ยังมีความเห็นที่ผิดว่า พระไตรปิฎกมีความคลาดเคลื่อนเลอะเลือนไปตามกาลเวลา จึงไม่อาจจะยึดถือได้ ทางมูลนิธิมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ
แต่ละคนก็แต่ละหนึ่งใช่ไหมคะ คนที่เห็นผิดมีไหมคะ
มีค่ะ
มีแน่นอนมากมายค่ะคนที่เห็นคุณของการที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่ปรากฏ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าใครคำสอนอะไรที่ทำให้เริ่มรู้ความจริงของสิ่งที่ปรากฏ ก็จะไปหันไปหาคนที่ทำให้ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏได้ยังไง ในเมื่อไม่ว่าจะฟังใครก็ตามนะคะจะอ่านหนังสือเล่มไหนก็ตามแต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จริงกล่าวถึงสิ่งที่จริง โดยประการที่จะทำให้เข้าใจในสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ได้ คำสอนนั้นเป็นคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้านะคะไม่สามารถที่จะทำให้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏถูกต้องหรือทำให้เข้าใจอย่างอื่นเช่นให้ทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่รู้เลยค่ะว่าธรรมะเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัยตั้งแต่ขณะแรกของชาตินี้คือขณะที่จิตเกิดขึ้นทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน เลือกไม่ได้ ว่าจะให้เป็นกุศล วิบากหรืออกุศลวิบากเพราะกรรมที่ได้กระทำไว้เนี่ยค่ะมากมายแล้วแต่ว่ามีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดสืบต่อจากจุติจิตซึ่งขณะนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนี้ก็ได้นะคะแล้วก็กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนานแสนนานเมื่อยังมีโอกาสที่จะทำให้ปฏิสนธิจิตเกิด เป็นผลของกรรมนั้นต่อจากจุติจิตของชาตินี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกให้ทำเนี่ยลองทำตอนนั้นซึ่งทำได้ยังไง หรือไม่ทำตอนนั้นทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ค่ะใครทำอะไรได้เดี๋ยวนี้ นอกจากเข้าใจว่าเป็นธรรมะซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญญาที่มีความเห็นที่ถูกต้องนะคะว่าธรรมะเป็นธรรมะซึ่งเป็นอนัตตาแต่ถ้าไม่ตรงกับความเป็นจริง ก็คือว่าสอนผิดจากความจริง